สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ว้าว บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน วันนี้ยายติ๊กมีโอกาสมากินก๋วยเตี๋ยวทรงโจรนะคะทุกคน ก๋วยเตี๋ยววัยรุ่นวัยรุ่น นั่นไง ก๋วยเตี๋ยวทรงโจร ชามเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคน เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ เนี่ย อยู่แถวแถวคลองไผ่ ลำตะคองเนี่ยค่ะทุกคน เส้นนี้รถบรรทุกจะรู้เลย <laughs> แกจะขายให้พวกรถบรรทุก <laughs> ดอกเอี้ยเงิน ก๋วยเตี๋ยววัยรุ่นวุ่นวาย รอก่อนเนาะ มีน้ำด้วยนะคะทุกคน ก็เครื่องดื่ม ดูพี่เขาทำ น่าจะวัยรุ่นวัยรุ่นทุกคน โอ้ยกำลังลวกเลย ทางนี้มันมืด ซ้ำบักใหญ่เลย <laughs>
ยำมาม่าครับ ครับผม ไก่ครับ วันพฤหัสมีข้าวขาหมูครับ
วันพฤหัสมีข้าวขาหมู ดีเนาะ แกได้ขายดีดี
เส้นเล็กนะจ๊ะ
จ้า ดู เส้นเล็กกับหมี่ขาว โหชามเบ้อเร่อ
ชามโต มีจึงม่วงเหรอครับ
แล้วแต่
ครับ
<laughs>
รถเรียกหลายมาหลายอย่างเงี้ยไหมครับ
<laughs> โอ้ เฟมใช่
ครับผมเส้นเล็กครับ
โถโถโถ
พริกหวานน้ำตาลเม็ดนะจ้า กินไปเพราะว่า
พริกหวานน้ำตาลเผ็ดน้องบอก โอ้ ทุกคน คนได้เยอะมาก <laughs> ของตาอ๋อยซี่โครงมาเป็นโครงเลยอะ โครงไก่ทั้งโครง คุ้ม ชามละ70 บาทค่ะทุกคน เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวชามโต จะรู้ในหมู่คณะหมู่รถบรรทุก ดูโครงไก่มาเป็นโครงเลยตา ชอบตูดนะอย่าขอตูดได้ไหม
ผมเคยครับ
<laughs> ป้าโถผักก็เยอะไม่เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวชามโตเหรอ แต่ว่าเราติดป้ายว่าก๋วยเตี๋ยวทรงโจร <laughs> โอ้มาค่ะพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บ
Yeah.
ๆมาจังได้สิกินหมด <laughs> อันนี้ตูดไก่ อืม อืมแซ่บ แซ่บแซ่บ
ตรงนี้
เดี๋ยวหาตูดก่อน
ชามโต
ตูดเมื่อตะกี้อะ
ชามสังกะสี
ถ้วยเพื่อนนั่นว่าถ้วยสังกะสีบ่
อืม
ถ้วยสังกะสีพี่น้องคะ ตอนนี้เลย อืม
สองชาม กินมาเบิ่ง
ส่วนนี้ผัก อันนี้มะระ อร่อย ไก่เป็นตัว ไก่ตัวหนึ่งอร่อย อืม ก้อนเนื้อ แบบไม่ต้องปรุงเลย อืม แบบ อืม ได้โครงไก่โครงหนึ่งเลยเนี่ย อืม ขึ้นฮอดบักอามเด้เนาะจั่งซี้เนาะ ปลามันมัก ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ใส่แต่บักพริกบ่ได้ปรุงเลยพี่น้อง ตีนไก่ ได้หลายก็จั่งใดสิกินหมด
ไก่เปื่อยได้ดี
อืม มันนัวมันแซ่บ
นัวโครงไก่
ไก่เปื่อยๆแล้วมันนัวเด้พี่น้องน้ำซุปเลาอะ ไม่ได้ปรุงเลยนะคะใส่แต่บักพริก ทั้งแซ่บทั้งให้เยอะไง ให้เยอะด้วย อร่อยด้วย โครงไก่มา ถ้วยละพวงบ่นี่แหม อืม ผู้ใดผ่านมามาแวะเด้อพี่น้องดูเลยสถานี ตำรวจคลองไผ่มานะ ที่จอดก็เยอะ กว้าง รถบรรทุกจอดได้หลายบ่พี่น้อง หมดเนี่ย อิ่มฮอดมื้อแลง
กินข้าวแลงบ่ได้
อืม กินข้าวแลงบ่ได้เลย ตาไว้เลาแฮ่งย้านเลา ปิดร้านเก็บร้านก่อนอยู่ แซ่บ ซดน้ำจน หมดเลย ยังบ่ทันเคิงอยู่พี่น้อง
นี่ตีนสองตีนแค่เป็นตัว
ไก่มาเป็นตัว สุดยอด อร่อย ตาไว้บอกว่ากิน อิ่มฮอดมื้อแลงพู้นล่ะว่าซั่น <laughs> พี่น้อง
ยังหอดเลย
<laughs> ให้มันหมดเด้อ มันถ้วยใหญ่ไหมพี่น้อง บ้านข่อยเอิ้นว่าถ้วยอีเลิงเนาะ ซ้ำมันแหละหรือชามเบ้อเร่อเลยนะคะทุกคน บ้านยายติ๊กเอิ้นว่าถ้วยอีเลิงบักใหญ่ อันนี้เป็นรถของพ่อค้าทุกคน แต่งมาอย่างงาม ลูกค้าเราก็หลายหลายจอดเต็มอยู่ <laughs> ยายติ๊กอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง ท้องข่อยไปบ่ได้เลยอ๋อ เบิ่งพ่อใหญ่ไหวสนาพ่อใหญ่ไหว พ่อใหญ่ไหวว่าโอ้ ข่อยอิ่มว่าซั่นว่า เอาจัดไปพ่อใหญ่ไหว กินให้มันอิ่มฮอดมื้อแลงอย่าให้เราได้ เสียเงินอีก
เดี๋ยวแรงเลย
ก็คุ้มอยู่ค่ะพี่น้องถ้วยละ70 บาท ถ้วยละ70 บาทก็ถือว่าคุ้มนะ เลยไก่เต็มหม้อกวกข้างบนเขาเรียกว่าอะไรตา ถนน M6 นี่พี่น้องพี่น้อง <laughs> อยู่ข้างเทิงกันเรียนนั่นรถรวยๆอยู่ตุข่อยอยู่ข้างล่างนะรถจอดกินเป็นแถวเลย อันที่จอดอยู่นี่จอดกินก๋วยเตี๋ยวแล้วได้ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เตี๋ยววัยรุ่น จอดเต็มเลยพี่น้อง รถข่อยสิออกได้บ่บัด <laughs> ปุ่นพี่น้องคะรถจอดกินก๋วยเตี๋ยวเราได้ขายดีดี แซ่บ แซ่บพร้อมได้หลายพร้อม <laughs> คุ้มค่า
กินกับว่าเหมือน
กินแต่ว่ากินก็ว่าเหมือนโดยสันว่าแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ลูกค้าทั้งนั้นเลย <laughs> เราบ่ได้ลงจากรถเลยพี่น้องนี่ เตี๋ยวทรงโจร เมื่อก่อนเป็นเตี๋ยวชามโตใช่ไหมตา หน้าตาดีด้วยนะพ่อค้ายังวัยรุ่นอยู่นะทุกคน พ่อค้าวัยรุ่นหน้าตาดีดี <laughs> อร่อยแซ่บบอกเลยยกนิ้วให้เลย
กินอิ่มแล้วก็สิเดินทางต่อจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ